มาเราเริ่มมาจากป้ายกันเลยนะฮะ อันนี้นะฮะลานกางเต็นท์นะฮะบ้านสวนธารริมภูนะฮะ ก็ตามนี้เลยเดี๋ยวมาดูนะฮะตอนนี้คนก็เริ่มเข้ามากันเยอะมากแล้วนะฮะนี่นะฮะ นี่เลยฮะก็จะมีจุดกางเต็นท์เยอะไปหมดนะฮะ นี่เลยนะฮะ นี่ผมให้ชม อันนี้คนเริ่มเข้ามาเยอะมากแล้ว <laughs> นี่นะครับ แต่ว่าก็ยังมีพื้นที่อยู่เยอะอยู่นะฮะ นี่เลยเดี๋ยวพาชม ตอนนี้ก็เขาเรียกเมฆครึมๆนะถือว่าโอเคมาก นี่โหนี่ อันนี้ท่าทางจะร้อนมากนะฮะร้อนมากนะฮะ พัดลม2ตัวเลย <laughs> โอ้อันนี้เต็นท์สวยมากนี่นะฮะนี่นะครับ นะฮะตอนนี้เขาก็เริ่ม จับกลุ่มกันแล้ว เริ่มนั่งยาวๆแล้วนะฮะนี่ฮะนี่ครับมีเต็นท์ลูกเสือครับเต็นท์หลากหลายกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่ บริเวณ นะอันนี้เขาก็เริ่มจับกลุ่ม ปาร์ตี้กันแล้วเริ่มนะฮะ นี่ครับยาวๆกันไป นี่นะฮะเดี๋ยวให้มาดูว่ามันก็คือมีจุดเล่นน้ำด้วยนี่ นี่ครับ แต่เห็นเขาบอกว่าเป็นเฉพาะฝั่งนี้นะฝั่งนู้นเหมือนเขาจะเทคโอเวอร์ไปแล้ว นี่สถานที่เล่นน้ำนี่เลยครับแม่พายเรือได้ด้วย work นี่ นะครับก็เหมือนเล่นน้ำสระกันเลยทีเดียวนะ โอเค นี่นะฮะ แม่อันนี้ผมว่าเด็กๆก็น่าจะชอบมากเลยนะ เป็นไง โดดน้ำโชว์หน่อยได้ไหมอ่ะ เอาเลยไหมไหนโชว์หน่อยนี่ เอาเลย นี่เป็นไงล่ะโอ้โหสุดยอดอ่ะ แม่ นี่นะฮะ โอเคเดี๋ยวไปดูด้านบนกันต่อ ต่อกันเลยนะอันนี้ก็จะเป็นด้านบน ที่คนก็จะมากางเต็นท์กันนะฮะก็ริมน้ำเช่นเดิมนะฮะหันหน้าสู่น้ำ สบายสบายไป นี่ครับ แม่เต็นท์นั้นเท่มากเลยนะ นี่ นะฮะเป็นเต็นท์ JD โอเคตอนนี้ก็ เริ่มทยอยมากันเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็บริเวณนี้ก็มีเขาเรียกอะไรเป็นร้านอาหาร ที่เป็นร้านกาแฟนี่ ที่คนก็จะมานั่งชิลๆกันได้นะครับ เดี๋ยวดู เดี๋ยวด้านนู้นยังมีอีกนะฮะเดี๋ยวพาไป เดินไปเลยได้ไหม ไปได้เลยนี่ ข้ามสะพานนะฮะ เสียวโอ้โหน้ำใสมากตรงนี้บริเวณนี้นะฮะ อ๋อนี่มันเป็นบริเวณน้ำ เลี้ยงปลาเลี้ยงนะฮะ เดินได้ นี่นะฮะหลังบ้านพักก็ยังมี บริเวณให้กางเต็นท์อีกเล็กน้อยนะฮะบริเวณนี้ก็จะ ไม่เสียงดังมากนั่นเองนะฮะ นี่เลยด้านนี้ก็จะเป็นบ้านพักนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับนี่ ก็เป็นเหมือนสระว่ายน้ำนะ ว่ายเล่นสนุกสนุกกันริม สระน้ำมาเลยนะฮะแล้วก็กางเต็นท์กันอะไรประมาณนั้นนี่นะครับก็จะเป็น ชิลๆกันเลย นะครับ ประมาณนี้นะครับ